สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เราไปดูยอดวิวยูทูปเบอร์ ปักหลักบ้านลุงพล ข้อมูลวันที่ 15 มกราคม 2564 นะครับ เพื่อนๆสมาชิก FC หลายท่าน ได้สอบถามมาว่า ช่องเล็กช่องใหญ่ เป็นยังไง ตามที่ Pkbee Lifestyle ได้ติดตามดูแต่ละช่อง ที่ได้ นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้สมาชิก FC ลุงพลป้าแตน ได้รับชม และเฝ้าคอยการติดตาม ให้กำลังใจสนับสนุน กับช่อง YouTube ต่างๆนั้น ในคลิปนี้ Pkbee Lifestyle ขอเรียงจากจำนวนผู้ติดตาม จากมากไปหาน้อยนะครับ ในส่วนเรื่องของรายได้นั้น ขึ้นอยู่กับแต่ละช่องนำเสนอคลิปซึ่งมีจำนวนต่างกัน ช่องไหนมีรายได้มาก ย่อมแสดงว่าช่องนั้นได้นำเสนอคลิปเป็นจำนวนมาก ช่องจะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญนะครับสำคัญอยู่ที่คุณภาพในการนำเสนอของยูทูบเบอร์แต่ละช่อง ซึ่งจะสังเกตได้ว่าการนำเสนอของช่องใด นำไปสู่รายได้มากที่สุด ช่องนั้นแหละครับที่ถือว่ามีความขยันในการลงคลิป ซึ่งจำนวนผู้ติดตามเป็นจำนวนมากก็ไม่ได้ทำให้รายได้ สูงขึ้นสักเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการนะครับ เราลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ การประเมินค่าช่อง YouTube ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลอ้างอิงเท่านั้นนะครับ สำหรับเรื่องของรายได้ ลำดับที่ 1 ครัวอิ่มพุงกาง จำนวนผู้ติดตาม 443,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 124,671 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 1,464 บาท ลำดับที่ 2 ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ จำนวนผู้ติดตาม 332,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 29,026 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 7,096 บาท ลำดับที่ 3 มูนายชาแนล จำนวนผู้ติดตาม 217,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 372,389 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 4,868 บาท ลำดับที่ 4 รัชนีงานภาพ จำนวนผู้ติดตาม 212,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 289,212 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 923 บาท ลำดับที่ 5 Mayday Story จำนวนผู้ติดตาม 174,000 คน รายได้โดยประมาณ 624,977 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 9,705 บาท ลำดับที่ 6 อาวที่เสกสเตชัน จำนวนผู้ติดตาม 173,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 255,706 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 4,296 บาท ลำดับที่ 7 จิมมี่เรื่องจริง จำนวนผู้ติดตาม 160,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 873,682 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 3,787 บาท ลำดับที่ 8 รัชนี DIY จำนวนผู้ติดตาม 143,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 495,087 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 2,132 บาท ลำดับที่ 9 กัปตันดัมซิ่งพากินพาเที่ยว จำนวนผู้ติดตาม 127,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 361,889 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 1,400 บาท ลำดับที่ 10 ส้มแบ Channel จำนวนผู้ติดตาม 126,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 193,211 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 286 บาท ลำดับที่ 11 ติดหนึบข่าวดัง จำนวนผู้ติดตาม 120,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 240,336 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 382 บาท ลำดับที่ 12 บ่าวหอมสุริยัน จำนวนผู้ติดตาม 105,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 6,332 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 159 บาท ลำดับที่ 13 มนโอม จำนวนผู้ติดตาม 65,600 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 144,336 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 10,437 บาท ลำดับที่ 14 ลุงตูมตามสตูดิโอ จำนวนผู้ติดตาม 61,200 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 46,044 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 955 บาท ลำดับที่ 15 จาก Art Channel จำนวนผู้ติดตาม 55,800 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 205,844 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 1,846 บาท ลำดับที่ 16 ซาลิน่าหนูนา จำนวนผู้ติดตาม 51,600 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 174,978 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 764 บาท ลำดับที่ 17 นกยูงหลานลุงพล จำนวนผู้ติดตาม 45,400 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 85,787 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 986 บาท ลำดับที่ 18 พี่โจ้ 34 Channel จำนวนผู้ติดตาม 40,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 74,172 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 2,546 บาท ลำดับที่ 19 ป้าจำลองสหายลุงพล จำนวนผู้ติดตาม 38,300 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 190,188 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 4,200 บาท ลำดับที่ 20 บูมน้อยร้อยเอ็ด จำนวนผู้ติดตาม 35,900 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 62,494 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 573 บาท ลำดับที่ 21 บ่าวนุหลานลุงพล จำนวนผู้ติดตาม 33,400 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 147,868 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 1,273 บาท ลำดับที่ 22 ป้าออน พี่สาวลุงพล จำนวนผู้ติดตาม 32,400 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 92,405 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 668 บาท ลำดับที่ 23 ชิดปากแปร จำนวนผู้ติดตาม 25,600 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 109,874 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 10,851 บาท ลำดับที่ 24 ป้าถอนบ้านกกอก จำนวนผู้ติดตาม 22,400 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 100,583 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 668 บาท ครับสำหรับการประเมินค่าของช่อง YouTube ดังที่ได้แจ้งข้างต้นนะครับ เป็นข้อมูลอ้างอิงเท่านั้น การจัดลำดับเรียงจากจำนวนผู้ติดตามนะครับ สำหรับรายได้ช่องใดที่สูงมาก นั่นแสดงถึงว่าการจัดทำคลิป การนำเสนอคลิป ย่อมมีจำนวนมาก เมื่อมีผู้เข้าชม ดูโฆษณา ดูคลิปจนจบ รายได้ก็จะสูงขึ้น ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับสำหรับรายได้จริงๆ ต้องถามเจ้าของช่องแต่ละช่องดู ทั้งนี้คลิปทั้งหมดทั้งมวล อาจจะมีติดเหลือง โฆษณาไม่เข้า ผู้ชมดูคลิปจำนวนน้อย กดข้ามโฆษณาเป็นส่วนใหญ่ ก็จะทำให้รายได้ช่องนั้นๆลดลง สำหรับคลิปนี้ Pkbee Lifestyle ได้ติดตามช่องที่ได้นำเสนอข้างต้นอยู่บ่อยครั้ง เพื่อจะดูถึงความคืบหน้าของแต่ละช่อง ซึ่งยูทูบเบอร์หลายๆช่องได้สร้างยูทูบเบอร์ใหม่ๆ ขึ้นมาอีกมากมาย เพื่อจะเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ได้มีโอกาสสร้างรายได้เสริม แต่ก็ต้องดูด้วยว่าการที่จะเป็นยูทูบเบอร์นั้น จะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ในการนำเสนอคลิป และการจัดทำคลิป อย่างน้อยก็ต้องศึกษาเรื่องราวในการลงคลิป ในการจัดทำคลิป การตัดต่อเทคนิคต่างๆในการนำมาใช้ในการทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบปก การตัดต่อวิดีโอ และเทคนิคอื่นๆ ที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ชม และ FC หลายๆท่านที่จะเข้ามาติดตามผลงานของช่องตนเอง ก็นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์ แต่ก็ขอให้กำลังใจครับสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์ ค่อยศึกษาเรียนรู้ ยังไงแล้วยูทูบเบอร์ใหม่ๆก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพราะเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับผู้ที่มีความตั้งใจในการจะทำงานในด้านนี้ รายได้ต่างๆเป็นของอเมริกาก็จริง แต่ถ้าคนไทยเราสามารถทำงานในสิ่งนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม ก็อยากจะขอเรียนท่าน FC ทั้งหลาย ช่วยให้กำลังใจ ในการทำงานของยูทูบเบอร์ชอบผลงานของช่องใดท่านก็ติดตามและให้กำลังใจกันต่อไป หากท่านไม่ชอบช่องใด ก็ขอให้คิดเสียว่าเป็นผลงานหนึ่งของพี่น้องลูกหลานชาวไทย ซึ่งจะสามารถนำรายได้มาเลี้ยงชีวิตและดำเนินชีวิตต่อสู้ไปในวันข้างหน้า สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ